PJ Motor สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูสีรถนะครับผมว่าจะมีสีไหนเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ
จี พี เอ็กซ์
ก็คือตอนนี้จะมีเป็นตัวสีดำ Midnight Blue นะครับผมที่เพิ่มเข้ามาจากแต่ก่อนอาหยุดผลิตไปเนาะเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ทนเสียงเรียกร้องของอาลูกค้าไม่ไหวนะครับผมว่ามีคนสนใจเป็นตัวสีดำ Midnight Blue นะครับทาง จี พี เอ็กซ์ ก็เล็งเห็นตรงนี้นะครับ ก็เลยเพิ่มสีนี้เข้ามานะครับ จะเป็นสีดำ Midnight Blue เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะครับ ซึ่งสีตัวนี้นะครับเขาจะเรียกอีกสีหนึ่งว่าจะเป็นสี Deep White เนาะก็คือมันจะสะท้อนแสงเป็นสีม่วงนะครับ เวลาโดนแสงแดดแสงไฟนะครับ ตัวสีรถนะครับผมจริงๆแล้วตัว จี พี เอ็กซ์ นะครับ จี พี เอ็กซ์ Drone ตัวนี้จะมีมา สาม รุ่นนะครับผมก็คือจะมีรุ่น Standard Keyless แล้วก็ Keyless S นะครับซึ่งความแตกต่างก็คือว่าตัว Standard นะครับตัวแรกเลยจะมีสีน้ำเงินแค่สีเดียวนะครับจะเป็นกุญแจธรรมดาจะไม่ใช่กุญแจรีโมทนะครับผมส่วน ตัว Keyless นะครับผม Keyless กับ Keyless S เนี่ยจะเป็นตัวกุญแจรีโมทแล้วก็มีสัญญาณการขโมยทั้งสองรุ่นเลย แตกต่างกันแค่สีนะครับ ตัว Keyless จะมีสองสีนะครับ จะมีสีแดงเทาแล้วก็สีเขียวเทานะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัว Keyless S จะมีเป็นสีเทาแล้วก็ตัดกับ Midnight Blue นะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะครับผมตัดกับ Midnight Blue เช่นกัน แล้วก็มีตัวเพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือตัวสี Midnight Blue เลยนะครับ ส่วนโปรโมชั่นนะครับก็จะเห็นตามที่ป้ายติดเลยว่าฟรีดาวน์นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับ บางคนก็มองว่าไม่อยากไม่อยากฟรีดาวน์สามารถเพิ่มงบดาวน์ได้ไหมเพื่อลดค่างวดนะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มได้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนนะครับผมสามารถเพิ่มดาวน์ได้ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ได้ตามกำลังของลูกค้าเลยนะครับผมแล้วก็บริการของทางร้านก็คือนะครับเอกสารใช้แค่บัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับผมมีบริการจัดเก็บเอกสารแล้วก็จัดส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับถ้าลูกค้ามีคำถามสอบถามเพิ่มเติมนะครับผมทักเข้ามาที่ หน้าเพจนะครับผม จี พี เอ็กซ์ พี เจ Motor หรือว่าเป็น ไลน์ แอด แอท พี เจ Motor นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังจะเปิดเทอมใหม่หรือว่า คุณพ่อคุณแม่ที่ลูกหลานกำลังจะเปิดเทอมใหม่นะครับให้ จี พี เอ็กซ์ เป็นตัวเลือกกับลูกค้านะครับ Yeah.
จี พี เอ็กซ์.